สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามนะครับรายการสถานีทุนมนุษย์พาทุกท่านมาสัมผัสแล้วก็มาบริเวณที่เราเรียกว่าท้องสนามหลวงครับก็คือทุ่งพระสุเมรุครับ บริเวณนี้เนี่ยได้มีการปรับปรุงและปิดเพื่อดูแลเรื่องภูมิทัศน์นะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบหนึ่งปีเต็มนะครับวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีมากนะครับที่ได้มีการจัดและก็เปิดนะฮะสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะครับก็คือท้องสนามหลวงเพื่อจะดำเนินการในการเปิดทำการในวันนี้เป็นวันแรกนะครับช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะมีพิธีกรรมต่างๆซึ่งมีผู้ว่ากทมเราเนี่ยนะครับมาดำเนินการ ถวายพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็มีการอัญเชิญพระสงฆ์มาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กว่ารูปนะครับแล้วก็บริเวณที่ผมเดินอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นบริเวณซึ่งจะดำเนินการในการจัดงานนะครับ วันสองวันนี้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับเราจะดำเนินการ จัดในงานวันแม่แห่งชาตินะครับแล้วก็บริเวณนี้คงจะเป็นสถานที่ในการจัดดำเนินการในงานดังกล่าวนะครับตอนนี้เราพาทุกท่านมาสัมผัสกับสถานที่ที่เราคุ้นเคยกันมากนะครับก็คือท้องสนามหลวงนะครับ บริเวณนี้คือพระนครศรีวิไลนะครับศรีวิไลท้องสนามหลวงณขณะนี้น่าจะเป็นประลัมพิธีนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินเข้าไปเลยดีกว่านะครับ บรรยากาศหลากหลายตรงนี้นะครับเป็นผังจัดการจัดนิทรรศการนะครับของท้องสนามหลวงนะฮะแล้วก็เป็นพื้นฐานของมรดกไทยเรานะครับ ตรงนี้สวยงามมากครับ ท้องสนามหลวงนั้นในช่วงเทศกาลนี้นะครับเราจะมีประเพณีการเล่นว่าวนะครับซึ่งอันนี้เองก็เป็นภาพจำลองของท้องสนามหลวงนะครับแล้วก็บริเวณถัดไปนั้นก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือความทรงจำรำลึกณท้องสนามหลวงครับ ท่านผู้ชมครับบริเวณด้านนี้เนี่ยนะครับอีกวันสองวันนี้เราจะมีพิธีกรรมในการจัดงานนะครับแล้วก็เท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วที่ท่านผู้ว่าเข้ามาเปิดงานนะครับแล้วก็ภายในนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาสัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะครับ ความงดงามที่ดีงามเช่นนี้นะครับคนไทยเราต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเราไว้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่ชาวไทยเราไม่ควรลืมนะครับเพราะว่ากว่าประมาณหนึ่งเกือบสองร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับที่เราได้มีโอกาสมาสัมผัสที่ท้องสนามหลวงนะครับ อันนี้คือประวัติความเป็นมาต่างๆหลากหลายครับ แล้วก็ร้อยดวงใจเฉลิมพระเกียรติจากกรีวงศ์ของเราครับ ในรัชกาลทั้งเก้านะครับ เราจะเห็นความงดงามเหล่านี้นะครับที่ท้องสนามหลวงแล้วก็ในนิทรรศการที่นี่ได้นะครับ วันสองวันนี้ที่ธรรมศาสตร์ก็จะมีงานในการรับปริญญาบัตรนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่างานที่นี่นั้นคงจะมีความหลากหลายแล้วก็ได้มีประชาชนเข้ามาสัมผัส กันมากมายนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะผมจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับในรอบๆบริเวณนี้นะครับ ความสวยงามเช่นนี้เนี่ยมีและดูได้ที่ท้องสนามหลวงนะครับอย่าลืมนะพาบุตรหลานมาเที่ยวในวันสองวันนี้นะครับซึ่งใกล้กับวันแม่แห่งชาตินะครับแล้วก็ผมมีความเชื่อว่าในบริเวณอาณาบริเวณนี้เนี่ยนะครับจะมีสิ่งที่ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็เคารพศรัทธาอย่างน้อยคือเป็น สิ่งที่เราควรจะต้องดูแลรักษาธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัตินะครับการสืบทอดโบราณประเพณีณมณฑลพิธีหน้าพระบรมมหาราชวังนะครับ จะเห็นว่าประวัติศาสตร์ของท้องสนามหลวงก็คืองานพระสุเมรุเนี่ยนะครับ สมเด็จพระบรมปฐมบรมมหาชนกเนี่ยนะครับก็ได้รังสรรค์ไว้เป็นระยะเวลามากกว่าสองร้อยปีนะครับ แล้วก็ผมดูแล้วนะฮะว่ามีความสำคัญมากเพราะบางอย่างนะผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี้ก็มีโอกาสได้มาสัมผัสนะครับ โอ้สวยงามมากครับท่านผู้ชม ผมพาทุกท่านมาด้านนอกกันนะครับซึ่งด้านนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นภาพจำลองของ วัดพระแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นห้อง พระโรงกลางแจ้งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
ให้แก่ประชาชนให้เป็นสถานที่จัดมหรสพรื่นเริง และเป็นสถานบันเทิงแก่พสกนิกรทั่วไป ในช่วงเวลานี้เองที่ชาวไทยได้ชื่นชมและก็ภาวนาแต่งเพลงชาติไทยอย่างชื่น
ด้านข้างนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับผู้ชมที่เป็นบรรยากาศเป็นการรวบรวมภาพประวัติศาสตร์ของไทยเรานะครับแล้วก็เราเริ่มดำเนินการในการเปิดใช้ท้องสนามหลวงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าวันที่ สิบสอง นี้คงมีงานที่เป็นงานสำคัญของชาติไทยเราอีกงานนึงก็คือวันแม่แห่งชาติครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณซึ่งจะจัดงานในงานวันแม่แห่งชาตินะครับ ผมขอดูนิดเดียวนะครับสวยงามมากครับ อันนี้คือแม่หลวงของปวงชนชาวไทยนะครับ สมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ บริเวณนี้คงเป็นสถานที่ที่จัดงานในวันแม่แห่งชาตินะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพาบุตรหลานมาเที่ยวบริเวณที่ท้องสนามหลวงนะครับคงจะมีงานกันหลายวันเลยนะครับ รายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามคงขอพักช่วงณขณะนี้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะพาไปสัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยที่ธรรมศาสตร์เองก็มีงานด้วยนะครับเอ่อเราพบกันนะฮะอีกสักครู่นึงครับขอพักสักครู่ครับ